วิธีสวดสมนุภาสและกรรมวาจาสวดสมนุภาส ภิกษุทั้งหลาย ก็สงฆ์พึงสวดสมนุภาสภิกษุณีเหล่านั้นอย่างนี้ คือ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุตกรรมวาจาว่า 724 แม่เจ้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุณีชื่อนี้และชื่อนี้อยู่คลุกคลีกัน มีความประพฤติเลวทราม มีกิตติศัพท์ในทางเสื่อมเสีย มีชื่อเสียงไม่ดี มักเบียดเบียนภิกษุณีสงฆ์ ปกปิดโทษของกันและกัน พวกเธอไม่สละเรื่องนั้น ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้ว พึงสวดสมนุภาสภิกษุณีชื่อนี้และชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น นี่เป็นยติ แม่เจ้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุณีชื่อนี้และชื่อนี้อยู่คลุกคลีกัน มีความประพฤติเลวทราม มีกิตติศัพท์ในทางเสื่อมเสีย มีชื่อเสียงไม่ดี มักเบียดเบียนภิกษุณีสงฆ์ ปกปิดโทษของกันและกัน พวกเธอยังไม่สละเรื่องนั้น สงฆ์สวดสมนุภาสภิกษุณีชื่อนี้ และชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น แม่เจ้ารูปใดเห็นด้วยกับการสวดสมนุภาสภิกษุณีชื่อนี้ และชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น แม่เจ้ารูปนั้นพึงนิ่ง แม่เจ้ารูปใดไม่เห็นด้วย แม่เจ้ารูปนั้นพึงทักท้วง ข้าพเจ้ากล่าวข้อความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวข้อความนี้แม้ครั้งที่สาม ภิกษุณีชื่อนี้และชื่อนี้ทรงสวดสมนุภาสเพื่อให้สละเรื่องนั้น ทรงเห็นด้วยเพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ จบยติต้องอาบัติทุกกฎ จบกรรมวาจาสองครั้งต้องอาบัติทุลใจ จบกรรมวาจาครั้งสุดท้ายต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เมื่อเธอต้องอาบัติสังฆาทิเศษ อาบัติทุกกฎที่ต้องเพราะยติ อาบัติทุลใจที่ต้องเพราะกรรมวาจาสองครั้งย่อมระงับไป สงฆ์พึงสวดสมนุภาสภิกษุณี 2-3 รูปคราวเดียวกัน ไม่พึงสวดสมนุภาสภิกษุณีมากกว่านั้นคราวเดียวกัน คำว่าแม้ภิกษุณีเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเทียบเคียงภิกษุณีรูปก่อนๆ คำว่ายาวตติยกะคือต้องอาบัติเพราะสวดสมนุภาสจบ3 ครั้ง ไม่ใช่ต้องอาบัติพร้อมกับการล่วงละเมิดวัตถุ คำว่านิสรณียะได้แก่ทำให้ถูกขับออกจากหมู่ คำว่าสังฆาทิเศษความว่าสำหรับอาบัตินั้นสงฆ์เท่านั้นให้มานัตด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าสังฆาทิเศษ